พามาทำความรู้จักกับหุ้นตัวนี้ให้มากขึ้นครับ มีราคาที่ขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะครับ ผมคิดว่ามันมีหลายปัจจัย มีหลายเหตุผลที่สามารถเป็นแรงส่งให้กับหุ้นตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในอดีต เหตุการณ์ในปัจจุบัน หรือว่าอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ วันนี้มาดูกันเลยครับ ท่านใดสนใจเรียนคอร์ส daytrade ออนไลน์ รวมถึงเปิดพอร์ต daytrade ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปได้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader ครับ วันนี้ชวนมาคุยถึงหุ้นตัวนี้นะครับ ที่มีราคาที่ขึ้นร้อนแรงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หุ้นหลายตัวนะมีราคาขึ้นร้อนแรง แต่ว่าโดยรวมแล้วตลาดบ้านเราอาจจะยังไม่ค่อยคึกคักมากเท่าไหร่ แต่หุ้นลักษณะนี้ก็มีโผล่มาเรื่อยๆ วันนี้เลยจะพามาทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นนะว่าเขาทำธุรกิจอะไร มันมีที่มาที่ไปมีปัจจัยอะไรทั้งในอดีต ปัจจุบันรวมถึงอนาคต โอเคครับ ผมขอเริ่มที่กราฟก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยเป็นสิ่งที่แสดงได้ชัดเจนมากนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงมาบ้าง ณ วันนี้ราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสอง แต่เราลองดูจุดเริ่มต้นครับ ซึ่งก็น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ห้าสิบ สตางค์ จาก ห้าสิบ สตางค์ครับ วิ่งไป สองจุดเจ็ดสอง คิดไปก็ประมาณสัก ห้า เท่า หก เท่าได้เลย ช่วงที่มีการวิ่งชุดหลังเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ ต้นเดือนกรกฎาคมประมาณตรงนี้ จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็กินระยะเวลาทั้งหมดประมาณ ห้า เดือน ที่หุ้นตัวนี้มีการวิ่งนะ แต่ว่า ห้า เดือนเนี่ยคือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเรื่องของกราฟนะ ทีนี้ครับเราลองมาจับสังเกตได้บ้างครับว่ากราฟเนี่ยก่อนที่จะขึ้นแรงหน้าตาเป็นยังไง อ่ะคือนี้คือหน้าตาที่แบบก่อนจะวิ่งแรงๆนะครับ จะมีหน้าตาลักษณะประมาณนี้ อันนี้เป็นช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จริงๆเนี่ยมันไหลมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าให้ดูนะ คือถ้าย้อนกราฟไปเนี่ยขอดู time frame week เลยนะครับ เพื่อความง่ายนะครับ time frame week ครับ ก็จะไหลมาขนาดนี้นะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นด้านบนตรงเนี้ยประมาณ เจ็ด บาท ไหลลงเรื่อยๆครับ ก็จะมีเล่นเป็นระยะระยะนะ มีการเขาเรียกว่า sideway down นะครับ ทำราคาต่ำสุดเนี่ยที่ ห้าสิบ สตางค์ ประมาณช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ จริงๆ ถ้าดูเวลาการลงเนี่ยโอ้โห ก็ถือว่าลงมานานมากๆนะครับ ลงมาหลายปีเลย ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็กินระยะเวลาประมาณ สิบ ปีเลย ที่หุ้นตัวนี้เป็นขาลงแล้วก็เป็น sideway แต่ว่าก็จะมีจังหวะเล่นระหว่างทางเนี่ยมีบ่อยนะครับ ผมก็เทรดหุ้นตัวนี้หลายครั้งเหมือนกันระหว่างทางนะครับ มีการเล่นเรื่อยๆ แต่ทีนี้ครับกลับไปที่ time frame day นะครับ เราก็จะเห็นนะว่าอ่ะก่อนที่เขาจะขึ้นแรงๆนะก็จะมีการลงมาค่อนข้างจะเยอะลงมานานมากๆนะครับ แล้วก็จะมีแท่งตรงนี้ครับ เห็นเป็น volume ชิโดชิเดงนี้ไหมครับ ตรงนี้คาดว่าน่าจะเป็น big lot นะครับ ที่มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันหลังจากนั้นถ้ามีการขึ้นแรง ผมก็อยากจะพาไปดูกราฟช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ว่าช่วงที่เขาขึ้นแบบ สามสี่ วันติดนะครับ มันเป็นลักษณะกราฟยังไง จริงๆเนี่ยอยากให้ไล่ดูไปที่ time frame เล็กเลย เดี๋ยวผมเปิด time frame เล็กคู่ไปเลยนะครับ ประมาณช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ จะเริ่มอย่างนี้ คือต้องบอกนะครับว่าด้วยลักษณะนิสัยของหุ้นตัวนี้นะครับ จะเป็นหุ้นที่ไม่ได้เคลื่อนไหวรุนแรงรวดเร็วมาก ขยับขึ้นเรื่อยๆ มีแรงบ้างแหละ แล้วก็มีสลับค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น คือสาเหตุนะครับที่มันค่อยๆขึ้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องของจำนวนหุ้นจดทะเบียน เพราะหุ้นตัวนี้มีหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านหุ้นนะครับ ก็คือถือว่ามีหุ้นค่อนข้างเยอะ จำนวนหุ้นมีเยอะ เมื่อจำนวนหุ้นมีเยอะเนี่ย การจะกวาดจะลากจะต้อนอะไรต่างๆ มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากกว่าปกติหน่อยหนึ่งตรงที่ว่ามันต้องรวบรวม มันต้องใช้เวลา จนกระทั่งปัจจุบันผมคิดว่านิสัยเขาก็ยังคล้ายๆเดิมนะ ก็คือค่อยๆซึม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  ขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นระหว่างทางนะไม่ใช่ตรงนี้ ผมเคลียร์เส้นนี้ก่อนนะ เขาซึมขึ้นก็จริง แต่ลักษณะนิสัยกราฟจะเป็นยังไงครับ จะมีการลงแรงๆหลายครั้ง แบบนี้เราเรียกว่าเป็นการเคลียร์นะครับ การเคลียร์เนี่ยก็คือว่าเป็นการเหวี่ยงของราคาขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเพื่อให้คนเนี่ยที่มีอยู่ก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะลงหรือเปล่า เดี๋ยวมันขึ้นแป๊บๆมันก็ลงแล้วก็จะขายทิ้งไป ส่วนคนที่ไม่มีครับ เมื่อเราเห็นราคาเหวี่ยงขนาดนี้โอ้โหเดี๋ยวลงแรงเดี๋ยวขึ้นแรง จิตใจเราเนี่ยแน่นอนว่าเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีความกลัวเกิดขึ้นอยู่แล้วทำให้เราเนี่ยไม่กล้าเข้าไปเล่นหุ้นลักษณะนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเคลียร์ เป็นการเขย่าราคา เป็นการเคลียร์คนออก ก็มีหลายศัพท์หลายคำพูดนะครับ ซึ่งการเคลียร์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ คือถ้าเรารู้ย่อยๆนะตรงเนี้ย พวกเนี้ยก็ใช่ทั้งนั้นเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นลักษณะกราฟไหมครับ การลงมาปุ๊บแล้วก็ดึงกลับ แบบนี้ก็เหมือนครับ ลงมาปุ๊บแล้วก็ดึงกลับ ซึ่งไอ้จังหวะที่ไหลไอ้จังหวะที่ลงเนี่ยแน่นอนว่ามันมีความน่ากลัว เพราะมันจะเป็นแท่งแดงยาวแล้วก็จะเป็นเรื่องของจิตวิทยาเพิ่มเข้ามาอีกนิดหน่อย รวมถึงครับปัจจุบันครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นแรงๆนะครับ อันนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ช่วงต้นเดือนละ จะเป็นการลักษณะนี้ครับ เทียบกับ time frame day ให้ดูนะครับ จะเป็นวันประมาณวันนี้ วันนี้ครับ ที่เขามีการขึ้นแรงๆนะครับ หลังจากพักตัวสะสมมาหลายวัน คืนนี้มันจะมาหลังข่าวดีแล้วเนาะ ก็เลยจะมีแท่งเขียวยาวขึ้นมา แต่ว่าในการเคลียร์ระหว่างวันก็ต้องบอกว่าโหด เพราะว่าขึ้นปุ๊บ แล้วตอนเย็นครับ บ่ายๆเย็นอะคือลงมาที่เดิมเลยนะครับ เนี่ยลงมาตรงนี้เลย ก็คือเริ่มต้นเนี่ยจากประมาณ ช่วงต้นวันนะ หนึ่งจุดหก ตอนเย็นนะครับประมาณบ่ายสามโมงครึ่งก็ลงมา หนึ่งจุดหก เช่นเดิม เรียกได้ว่าถ้าใครไปซื้อข้างบนนี้ก็ต้องโดนเคลียร์ โดนสะบัด โดนเขย่าแน่นอน รวมถึงวันถัดไปครับเปิดโดจริง แต่ว่าราคาก็ไหลลงมาต่อ แล้วหลังจากนั้นครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่มีการทำราคาเกิดขึ้น เพราะว่า หลังจากเบรกชุดเคลียร์ประมาณช่วงตรงนี้ครับที่เราให้ดูนะประมาณ หนึ่งจุดแปด นะ ราคาก็ขึ้นหน้าตั้งเลยครับ ตรงนี้ก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งเลย อันนี้คือลักษณะของกราฟนะอ่ะแล้วก็อีกนิดนึงครับ คือ หุ้นตัวนี้นะครับจะมีการเคลื่อนไหวร้อนแรงวันนี้ เนี่ยวันนี้ครับ วันนี้จะบวกไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้หลังจบวันเนี่ยมีการติด cash balance การติด cash balance เนี่ยเช็คจากเว็บตลาดหลักทรัพย์ได้ เหมือนเป็นการจำกัดวงการซื้อว่าจะไม่สามารถใช้เงินกู้มาซื้อได้ใช้ margin มาซื้อเนี่ยไม่ได้ จะต้องซื้อด้วยเงินสดแล้วก็วางเงินเต็มจำนวน คือเขาเรียกว่าการติด cash balance เนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์อะไรต่างๆที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยอีกนิดหน่อย คือก่อนหน้านี้ลักษณะก็คือว่าถ้าหุ้นติด cash เนี่ยมักจะเปิดโดดลง เพราะว่ามันถือว่าเป็นข่าวร้ายเล็กๆ เพราะจากที่คนทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้ กลายเป็นว่าคนหลายๆส่วนที่ใช้ margin หรือว่าใช้เงินกู้อะไรต่างๆเนี่ยจะซื้อไม่ได้ การติด cash เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายเล็กๆ จะมีการเปิดโดดลงได้ ซึ่งโมโนก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่มีการเปิดโดดลงเนี่ยเพราะว่านี้เป็นวันก่อนนะครับจะปิดตรงนี้ วันถัดมาเนี่ยเปิดลงมานี่ครับด้านล่างนี่เลย แล้วก็มีการขึ้นไปต่อแล้วก็ค่อยๆซึมขึ้นไป คือลักษณะของหน้าเทรดในการ daytrade นะครับมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆครับตรงที่ว่าถ้าติด cash เนี่ยมันเป็นข่าวร้ายมันควรลง แต่หุ้นตัวนี้มันไม่ลง อันนี้เราก็ทดไว้ในใจละ เป็นข้อสังเกตเรื่องของกราฟนะครับสรุปนะครับข้อสังเกตเรื่องของกราฟก็คือว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเริ่มขึ้นแรงๆนะครับจาก ห้าสิบ สตางค์มาราคาปัจจุบันเนี่ยสองบาทกว่าๆเนี่ยครับใช้เวลาไปประมาณ ห้า เดือนขึ้นมาแล้วก็สัก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตีคร่าวๆประมาณนี้ ซึ่งก็มีหลายปัจจัยระหว่างทางนะถ้าเป็นเรื่องกราฟก็คือว่าจดข้อแรกนะก็คือว่าค่อยๆขึ้นค่อยๆซึมเหตุผลก็เพราะว่าจำนวนหุ้นที่ค่อนข้างเยอะหรือถ้าเราไปดู bid offer ครับอันนี้มันหลังจบวันเนาะมันอาจจะดูได้ยากหน่อย คือ bid offer ระหว่างวันเนี่ยจะมีหลักล้านอยู่เยอะแต่เนี้ยมันมันน่าจะถอดไปเกือบหมดแล้วนะครับ จะมีหลักล้านสองล้านสามล้านอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่อยๆให้เราเห็นนะครับ อันนี้คือเรื่องของปริมาณหุ้นที่เยอะถัดมาเรื่องของกราฟก็คือว่าจะมีการเคลียร์ระหว่างทางที่ค่อนข้างเยอะ เคลียร์ตรงนี้แรงๆเนี่ยคนก็หายไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วก่อนขึ้นตรงชุดตรงนี้ครับก็จะมีการเคลียร์แรงๆอีก ข้อที่สามครับเชื่อมโยงกับกราฟเรื่องของข่าวนิดหนึ่งตรงที่ว่าติด cash balance แล้วไม่ยอมลงอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตข้อพิจารณาได้นะครับ ทีนี้ครับหลังจากเราดูกราฟแล้วเราลองไปดูเรื่องของลักษณะธุรกิจหรือว่าปัจจัยพื้นฐานบ้างซึ่งต้องบอกนะว่าส่วนตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเลยในการผลักดันราคาของหุ้นตัวนี้เดี๋ยวผมขอเข้าเว็บไซต์แป๊บหนึ่งนะครับครับอ่าตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ที่เว็บไซต์นะครับถ้าเราเข้ามานะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อหุ้นตรงนี้ได้เลยเนาะอย่างเช่นนี้ผมเข้ามาดูหุ้นตัวนี้นะครับเออต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยก็พูดชื่อหุ้นเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้นแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะเรามาแชร์ข้อมูลมาแชร์มุมมองกันแล้วก็เรื่องของบุคคลต่างๆที่อาจจะมีการพูดถึงบ้างไม่ได้เจตนาให้ร้ายใครแต่อย่างใดนะครับก็เป็นการนำข้อมูลมาแชร์กันประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นคำว่าโมโนเนี่ยเป็นคนดูทีวีก็จะมันคือช่องทีวีหรือเปล่าคำตอบก็คือใช่นะก็คือส่วนหนึ่งของทีวีดิจิตอลนั่นแหละครับทีนี้ครับถ้าทำความรู้จักเร็วๆนะก็ดู fact sheet ตรงนี้ เมื่อ fact sheet นะครับเห็นโลโก้นี้ก็อาจจะเริ่มบางคนก็จะเริ่มคุ้นนะครับหรือบางคนไม่ดูทีวีไม่ได้ดูสตรีมมิ่งอะไรต่างๆก็อาจจะไม่คุ้นก็ได้ ลักษณะธุรกิจครับแบ่งเป็นห้าธุรกิจประกอบด้วย Mono ทเวนตี้ไนน์ ทีวีดิจิตอล โมโนแม็ก ภาพยนตร์ซีรีส์ โมโนไซเบอร์ สื่อออนไลน์นะครับผ่าน เอ็ม ไทย แล้วก็ข้อสี่ครับ Master Content แล้วก็ข้อที่ห้าครับ Home Shopping ธุรกิจเขาจะมีอยู่ห้าประเภท แต่จริงเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะนะครับว่าแต่ละประเภทมันให้เงินประมาณเท่าไหร่ ลองเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ผู้ถือหุ้นก็จะมีชื่อชื่อดังอยู่หนึ่งท่านนะครับ ซึ่งก็คุ้นเคยกันในวงการหุ้นนะครับ ก็คือชื่อคุณคุณพิษโพธารามิกเนี่ยแหละครับ ที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งเนี่ยถืออยู่ทั้งหมด สองพัน ล้านหุ้น หุ้นมี สามพัน กว่า คุณพิษถือไปแล้ว สองพัน คิดเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าถือเยอะมาก แล้วก็ห่างจากคนอื่นๆที่รองลงมาเนี่ยเยอะมาก จาก ห้าสิบเจ็ด เหลือหนึ่งโหมันห่างกันกี่เท่าเนี่ย คืออันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยห่างกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นครับ ถ้าเป็น year to date ขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือ year to date เนี่ยมันก็นับอย่างนี้ ปัจจุบันใช่ไหมครับ มันอยู่วันที่ประมาณปลายเดือนพฤศจิกาใช่ไหมนับย้อนไปหนึ่งปี ซึ่งปลายเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณตรงไหนเอ่ย อ่ะง่ายมันอยู่ประมาณโซนตรงนี้ ทำให้เหมือนมันอาจจะไม่ได้นับจากจุดเริ่มต้นที่แบบเป็น ห้าสิบ สตางค์ อ่ะข้อมูลก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีการติด cash นะอันนี้ผมได้เล่าไปนะว่าติด cash วันที่ ยี่สิบหก ตอนเย็นนะครับ อันนี้คือเรื่องของธุรกิจนะครับ ปัจจัยต่อไปครับก็คือเรื่องของผู้ถือหุ้น ซึ่งเราก็ต้องไปแกะดูนะว่าผู้ถือหุ้นท่านนี้มีการถือหุ้นอันอื่นอยู่หรือเปล่า ซึ่งในอดีตเป็นยังไงกันบ้าง ตรงนี้นะบอกเลยว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าอยู่ในวงการเทรดหุ้น เราอาจจะคุ้นชื่อนี้ก็ได้ ก็ขอเช็คนิดนึงนะว่าโมโนเนี่ยผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับ มีตรงนี้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าถือหุ้นตัวไหนอยู่อีกบ้าง ก็แค่มองดูทางขวาตรงนี้ครับ ก็จะค้นพบนะว่าถือ แจ๊ส อยู่ด้วย ถือ เจ ที เอส อยู่ด้วย ซึ่งผมก็จะขอพาไปดูกราฟนะครับของ แจ๊ส กับ จี ที เอส นะครับอ่ะอย่างเช่น แจ๊ส ครับ แจ๊ส ปัจจุบันนี้ราคา สองบาท สามสิบ สตางค์ แต่ว่าถ้าพูดถึงอดีตที่หอมหวานนะครับ แต่ผมไล่ย้อนกราฟไปนะครับ ก็จะค้นพบลักษณะหน้าตากราฟประมาณแบบนี้ หรือถ้าแบบเป็น time frame month เลย ก็จะเจอประมาณอย่างนี้ ซึ่งกราฟสูงสุดของเขานะครับ ก็เคยทำราคาอยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาท แล้วก็มีการไหลลงมานะครับ จนกระทั่งมาจ่ออยู่แถวนี้ประมาณสัก สามสิบ ตังค์ สี่สิบ ตังค์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็เอาแค่ชุดหลังๆเนี่ยครับ ตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบ เนี่ยครับ ก็มีการทำราคาตั้งแต่ประมาณ สี่สิบ ตังค์ ห้าสิบ ตังค์ ขึ้นไปจนถึงจุดยอดสุดเนี่ยก็ประมาณ สิบ บาท ตรงนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นจำนวนเท่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ อันนี้คือแจ๊สนะครับ เอาง่ายๆคือว่าแจ๊สเนี่ยเป็นหุ้นที่มีพฤติกรรมเคยวิ่งร้อนแรงในอดีตมาก่อน ผมสรุปรวบปมอย่างนี้เลย แล้ว เจ ที เอส ล่ะครับ เจ ที เอส เนี่ยหลายคนอาจจะทันนะครับ เมื่อเราดู Time Frame Week เนี่ยก็จะยิ่งชัดมากยิ่งขึ้นนะว่า เป็นรูปสวัสดีเลย ในช่วงตอนต้นครับ เขาก็อาจจะขึ้นแรงประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย ประมาณสักหกสิบตังค์คล้ายๆกันนะครับ เจ ที เอส หกสิบตังค์อะไรเอ่ยตรงนี้เอ่ยนะครับจนกระทั่งไปจบที่ห้าร้อยกลางๆห้าร้อยกว่าๆห้าร้อยปลายด้วยซ้ำนะครับหลังนั้นห้าร้อยปลายๆเนี่ยก็มีการไหลลงมาจนกระทั่งประมาณสักตรงนี้ครับ เหลือยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าบาทเห็นจุดเชื่อมโยงอะไรเพิ่มเติมไหมครับแจ๊สเคยทำราคาแรงๆในอดีตมาแล้ว เจ ที เอส ครับก็เคยทำรูปสวัสดีทำราคาแรงๆแบบ มโหฬารมาแล้วในอดีต ถัดมาที่หุ้นปัจจุบันครับ โมโน ก็เลยเป็นปัจจัยนะครับว่า หุ้นปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีวิ่งร้อนแรงได้อีกหรือเปล่า เป็นคำถามนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ชี้นำนะว่าอ่ามันน่าจะวิ่งแรงแน่ๆหรือว่ามันน่าจะวิ่งนะครับอันนี้ลองตัดสินใจกันเอาเองนะครับการลงทุนมันมีความเสี่ยงผมอาจจะชี้นำไม่ได้ short note ครับข้อที่สามข้อที่สี่แล้วนะครับว่าผู้ถือหุ้นมีผลไม่มากก็น้อยแหละ อ่ะปัจจัยถัดมาครับเมื่อเรารู้นะว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยมีผลใช่ไหมครับเราไปส่องกราฟของหุ้นเพื่อนๆในกลุ่มแล้วคราวนี้ลองไปส่องข่าวๆนะซึ่งถือว่าเป็นประเด็นใหญ่นะก็คือเรื่องข่าวของแจ๊สซึ่งแจ๊สจะมีข่าวใหญ่ตรงนี้ครับ วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับตอนเย็นการได้รับสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีก และ เอฟ เอ คัพแจ๊สไปประมูลมาได้ด้วยมูลค่าเกือบ สองหมื่น ล้านบาทเลยก็คือเป็นมูลค่าที่สูงนะเพราะว่ากินเวลาเนี่ยหกปีเลยซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น movement สำคัญเป็นปัจจัยสำคัญนะเราลองไปดูข่าวในเบื้องต้นกันนะครับคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม อันนี้เอาแค่ข้อแรกพอนะครับก็คืออนุมัติทำธุรกรรม ได้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการถ่ายทอดพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพนะครับ หกฤดูกาล ซึ่งอันนี้มันจะครอบคลุมถึงไทยลาวกัมพูชานะครับ ประมาณนี้มูลค่าคือเท่านี้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะเป็นการลงทุนครั้งใหญ่เลย แต่ว่าในการลงทุนครั้งนี้นะครับแจ๊สเนี่ยอาจจะทำคนเดียวไม่ได้ก็จะมาถึงธุรกิจของโมโนครับ ที่เขาเรียกว่า มีการทำพวกโมโนแม็กอยู่ด้วยก็คือเป็นสตรีมมิ่งต่างๆคือก็เลยมีการคาดการณ์นะว่าโมโนเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์ จากการถ่ายทอดพรีเมียร์ลีก เพราะว่าโมโนเนี่ยก็มีช่องทีวีอยู่แล้วมีสตรีมมิ่งอยู่แล้ว คือถ้าพูดให้มันง่ายคือว่าเหมือนเขามีเครื่องมืออยู่แล้วแล้วโมโนเป็นบริษัทในเครือของก็อาจจะมีรายการที่มันเกี่ยวโยงกันอยู่แล้วอันนี้เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่อาจจะมีการเล่นแรงๆได้สำหรับราคาหุ้นของตัวนี้ อันทีนี้ครับเราลองมาเจาะโมโนมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับว่าธุรกิจของเขาเนี่ยประมาณไหนคือถ้าดูงบไตรมาสก่อนนะครับ ก็จากลบสิบหกล้านวงเล็บคือติดลบนะครับลบสิบหกล้านเหลือลบสองล้านเก้าก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ว่ายังขาดทุนก็เลยยังไม่มี พี อี เนาะ ถ้าสมมุติอยากดูเร็วๆนะครับธุรกิจของเขาเนี่ยให้ลองดูตรงนี้ครับคำว่าคำอธิบายและวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการไตรมาส อ่ะคลิกดูรายละเอียดครับ ก็คือเหมือนเขาเนี่ยจะอธิบายนะว่างบไตรมาสที่ผ่านมารายได้ยังไงโตจากอะไรขาดทุนจากอะไรกำไรตรงไหนหรือบางบริษัทดีหน่อยจะมีบอกสัดส่วนให้ด้วยนะว่าธุรกิจของเขาเนี่ยได้เงินจากตรงไหนมาบ้าง ตรงนี้ก็น่าจะมีบอกนะ คิว สาม หก เจ็ด อ่ะดูช่องนี้เป็นหลักนะครับ ดูช่อง ช่องแรกนี้เป็นหลัก เออจะมีรายได้จากสื่อโฆษณา สองร้อยสิบแปด ล้านบาท ซึ่งก็น่าจะมาจากช่องโทรทัศน์เอยสตรีมมิ่งเอยต่างๆนะครับ แล้วก็มีรายได้จาก โมโนแม็กแล้วก็กิกะทีวีตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาท สองสัดส่วนนี้ก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ ก็กระจายได้ดีเนาะ เหมือน หกสิบ สี่สิบ เลย แล้วก็อื่นๆเนี่ยแค่ สี่สิบห้า ล้าน รายได้ธุรกิจอื่น หก ล้าน คือก็จะเห็นนะว่าเรื่องของสื่อโฆษณากับคอนเทนต์เนี่ยเป็นรายได้หลักของโมโน และถ้ายิ่งมีพรีเมียร์ลีกเข้ามาเพิ่มด้วย ก็อาจจะทำให้รายได้ตรงนี้อาจจะมีการเติบโตขึ้นอีก ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นเพียงคาดการณ์นะ พวกรายละเอียดที่มันชัดเจนเนี่ยมันยังไม่มีมาอยู่แล้ว อันนี้เป็นการคาดการณ์ราคาหุ้นก็เล่นไปหล่อเรียบร้อยแล้ว โอเค สุดท้ายนี้เราลองมาสรุปกันนะว่าปัจจัยต่างๆที่มันเกื้อหนุนหรือว่ามันเป็นตัวผลักดันของราคาหุ้นเนี่ยครับสำหรับตัวนี้มันมีอะไรบ้าง โดยสรุปก็คือว่าปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องเนี่ย ต้องเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับพื้นฐานของรายได้กำไร หรือเป็นปัจจัยที่กระทบต่ออารมณ์ของผู้คน จะมีผลทำให้ราคาหุ้นเนี่ยไปด้วยกันไปด้วยไกลนะครับ อย่างอย่างหุ้นตัวนี้ที่เราได้จดกันไปนะครับ ที่จดจดไปก็อย่างเช่นว่า นิสัยหุ้นนะมีการซึมขึ้นมา ข้อแรกนะครับ ข้อที่สองก็คือมีการเคลียร์แรงตลอด ข้อที่สามคือมีเรื่องของ cash balance เข้ามาเกี่ยวข้อง ข้อที่สี่ครับเรื่องของผู้ถือหุ้นที่มีผลนะครับ รวมถึงหุ้นในเครือเขาด้วยที่มีการทำราคาร้อนแรงมาแล้วในอดีต ข้อที่ห้าครับเรื่องของธุรกิจที่มีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับบริษัทในเครือ ผมคิดว่า สี่ห้า ข้อตรงนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้ราคาของหุ้นตัวนี้มีการขึ้นแรงๆในช่วงที่ผ่านมาได้ ซึ่งทั้งหมดนี้การลงทุนมีความเสี่ยงนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในการลงทุนด้วย ถ้าจะลงทุนก็ต้องหาจุดในการย่อของราคา หรือว่าจุดที่เห็น stop loss ที่มันชัดเจน สามารถ cut loss ได้ง่าย ทุกอย่างนี้นำมาเป็นข้อมูลนะครับลองนำไปตัดสินใจกันดู ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe ไว้ด้วย ใครอยากเรียนคอร์สเดย์เทรดออนไลน์รวมถึงเปิดพอร์ตดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ คลิปวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ